สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชาย วันนี้เจ้าชายมาตอบคำถามว่า เพื่อทำไม เพื่อไทย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ และเพื่ออะไร เพื่อทำไมนะครับ เพื่อไทยทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอตอบอย่างนี้ ในมุมมองของแต่ละคนนะ ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผมก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ ขอตอบเลยนะฮะว่า แล้ว เพื่อไทยเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้ อย่าลืมนะเพื่อไทยเนี่ย เขาเป็นพรรคเดียวในประเทศไทยที่ตั้งนโยบายน้อยกว่าทุกๆพรรค เวลาเขาชูเวลาเขาชูนโยบายอะไรออกมาเนี่ยเขาจะเอานโยบายเด็ดๆที่ประชาชนเข้าถึงได้ และประชาชนก็ได้ประโยชน์ที่สูงสุด อย่างเช่น นโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคอันนี้ไม่ได้ล้ำเลิกบุญคุณนะแต่เรายกตัวอย่างให้เห็นนะฮะ นโยบาย เอาหวยใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินอย่างเงี้ย อ่ะเขาจับต้องได้เลยคือปกติเวลาเราไปซื้อหวยหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องยอมรับนะ ว่าเราซื้อหวยเนี่ย เราเสียเปรียบทุกประตูทุกด้าน เวลาเราซื้อหวยปุ๊บเจ้ามือก็จะบอกละอั้นตัวนี้นะ จ่ายแค่ครึ่งเดียวนะแต่เวลาเราซื้อน่ะต้องซื้อเงินเต็มไง นะฮะแต่พอสามสิบบาทรักษาทุกโรคมาเนี่ย ประชาชนได้สัมผัสจริงเห็นจริงและก็พอหวยใต้ดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ประชาชนสัมผัสเข้าเข้าถึงแก่นแท้ว่าคือด้วยความที่รักการเสี่ยงโชคอะนะฮะ อยากซื้อเลขตัวนี้ได้ซื้ออะมันไม่มีการอั้นไม่มีการหมดไม่มีการห้ามไม่มีคำว่าจ่ายครึ่งเดียวก็ใช่ไหมฮะ คุณจะซื้อสามตัวข้างล่างข้างบนเรื่องของคุณ เมื่อก่อนมันไม่มีตัวหน้าตัวหลังไงมันจะมีสามตัวล่างคือสี่ชุดเลยฮะ เลือกซื้อได้เลย และสามตัวบนโต๊ะเต็งอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้ แล้วสองตัวข้างบนสองตัวข้างล่าง กลับหน้ากลับหลังอะไรก็ว่ากันไป คือมันเข้าถึงแก่นแท้แล้วมันจับต้องได้นะครับ ทีนี้พอนโยบายแปดนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาเขาแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนู่นนี่นั่นเขาก็ทำตามนโยบายของเขา แต่ที่คนไม่เห็นด้วยก็คือว่า คนจะไปอิงเก้าสิบเก้าศพ คนจะไปอิงกับประชาธิปไตยที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองจะต้องแก้ หน้ามาตราที่เป็นพระมหากษัตริย์ แล้วคนที่ไปเลือกก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อนโยบาย สามร้อยนโยบายของก้าวไกลนะอันนี้เราพูดแบบเป็นธรรมเลยนะแบบเป็นตรงๆนะกลางๆเขาซื้อนโยบายของก้าวไกลซื้อคือเรื่อง เงิน สามพัน บาทของคนพิการ เงิน สามพัน บาทของคนแก่ ถ้าเขาได้ปฏิบัติปุ๊บ สาม สามพัน บาทเนี่ยในหนึ่งร้อยวันแรกเขาปฏิบัติเนี่ยเขาแจกจริงเขาบอกงี้ แต่อย่าลืมนะครับทีนี้ตัวคุณสิริกัญญาที่ดูแลคลังดูแลฝ่ายเศรษฐกิจเนี่ยออกมาพูดเอง บอกว่าดูแล้วเนี่ย มันทำไม่ได้ เงินในคลังมันไม่มี แต่ด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยที่เชียร์ก้าวไกลเนี่ย ก็หลับหูหลับตาเชียร์แต่ไม่ฟังข้อความนี้ไง ไม่ฟังความเป็นจริงไม่เปิดใจไง ก็คิดว่ายังได้ยังได้แต่เขาบอกแล้วว่าทำไม่ได้ และทีนี้คนที่คาดหวังค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ คิดดีๆนะครับวันนี้เพื่อไทยเขาทำเนี่ยสามร้อยบาทค่าแรงขั้นต่ำถ้าเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทก็ได้อยู่เดือนละ หมื่นสอง หมื่นสามพันห้าร้อย แต่เงินหกร้อยบาทของค่าแรงขั้นต่ำของเพื่อไทยเนี่ยเขาทำได้เขามีที่มาของเงินเขามีที่ไปของเงินเขามีการเก็บภาษีแบบไหนเขาจัดเก็บภาษีแบบไหนเอาเงินออกมากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรเขามีแผนรองรับไง และเขาทำได้นี่คือจุดเด่นของเพื่อไทยนะฮะและทีนี้ คนก็ไปเลือกก้าวไกลเพราะไม่อยากให้ลูกเนี่ยไปเกณฑ์ทหาร เด็กๆวัยรุ่นสาวๆต่างๆที่มีแฟนมีอะไรไปเกณฑ์ทหารมันช้ำอกช้ำใจมันเสียใจอ่ะมันพลัดพรากกันอ่ะก็เลยไม่อยากให้มีการไปเกณฑ์ทหารใครอยากเป็นทหารก็ไปสมัครเลยอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่คนซื้อนโยบายนี้มาเนี่ย ที่เลือกก้าวไกลเพราะซื้อนโยบายนี้เข้าใจยัง ทีนี้พอเห็นว่าเป็นประชาธิปไตยด้วยกันเพราะว่าเห็นก้าวไกลมาเรียกร้องสามกีบประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันเพื่อไทยเขาเรียกร้องมาก่อน แต่วันนี้มันตันไงมันเดินไม่ได้มันไปไม่ได้ อย่าลืมนะ ประเทศไทยเนี่ย เรา ประชากรเนี่ยเราต้องยอมรับ คนคนจนมันเยอะกว่า คนจนมันเยอะกว่าคนรวยอ่ะแม้กระทั่งคนที่มาเรียกร้องเยอะๆๆทุกวันเนี่ย ก็ไม่มีจะกินนะมีหนี้มีสินเหมือนกันทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหมครับ ทีนี้เจ้าชายก็ตอบแบบชัดๆให้เห็นเลยเพื่อไทยทำไมต้องเป็นแบบนั้น อันนี้คนที่สนิทกันนะรู้จักกันนะเขาถามมาเราก็ตอบน้องเราแบบนี้ว่าทำไมเพื่อไทยต้องเป็นอย่างนั้น คือด้วยการที่จัดตั้งกับก้าวไกลเนี่ย มันจัดตั้งไม่ได้ ทำไมมันมีคำถามว่าทำไม ด้วยเหตุผลที่ว่า รัฐธรรมนูญที่เราลงเลือกตั้งอยู่ตอนนี้คือรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ที่เขาเขียนไว้ว่าต้องมี ฝั่งที่จะให้คะแนนด้วยก็คือต้องมีสวมาโหวตให้ หรือถ้าไม่มีสวมาโหวตคุณต้องมีคะแนนเกินกึ่งหนึ่งทั้งสองสภาก็คือสภาของ สมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบเสียงมาบวกกับห้าร้อยเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมันเป็นเจ็ดร้อยไงฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบเสียงมันต้องกึ่งหนึ่งไง ต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปมันถึงจะเลยกึ่งหนึ่งและนั่นแหละเราถึงจะเป็นผู้ชนะโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งสว ทีนี้พอจับมัดรวมกันแล้วแปดพรรคเนี่ย เอาละยกเว้น เพื่อไทยกับก้าวไกลแล้วกันนะพรรคที่มาร่วมกับเราเนี่ย คะแนนมันน้อยนี่ต่ำต้อยเลี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินน่ะเราไม่ได้ดูถูกประชาชน แต่มันได้แค่นี้จริงๆ ก็ด้วยเหตุผลที่ตัวเราเป็นคนกำหนดเองไงต้องยอมรับนะทีนี้ก้าวไกลเป็นคนกำหนดเองว่ามีลุงไม่มีเราก็คือไม่เอาคนของลุงไม่เอาลุงเลย แต่สวนี่ลุงมันเป็นคนตั้งมา เราต้องยอมรับก่อน นะครับ เหตุผลที่เราบอกไม่นู่นไม่เอาไม่ร่วมมือกับคนนู้นคนนี้ใครจะไปอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่เอามันก็เลยติดกับดักตรงนี้ อย่าลืมนะ พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ทาง ทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน พิธาติดต่อไปถึง พรรคพลังประชาอ่ะ พลังประชารัฐติดต่อพรรคประชาธิปัตย์ติดต่อรวมใจไทยสร้างชาติเหมือนกันติดต่อชาติไทยพัฒนาเหมือนกันติดต่อ พรรค อะไรมีกรไม่มีกูนี้ด้วย ติดต่อไปทุกพรรค พิธาเป็นคนติดต่อ เข้าใจไหมครับแต่ด้อมด้อมมองมองของส้มเนี่ยไม่เปิดใจฟังไง ไม่เปิดใจฟัง แล้วมาโยนบาปให้เพื่อไทยไง เข้าใจไหมทีนี้เปิดใจก่อน คือฝั่งก้าวไกลเขาติดต่อไปก่อนแล้วแต่พวกนั้นไม่เอากับก้าวไกลเพราะก้าวไกลไปด่าเขาไว้ก่อนเข้าใจยังทีนี้ พอก้าวไกลติดต่อไม่ได้ ตั้งไม่ได้ก็เลยต้องให้เพื่อไทยเนี่ย เป็นแกนหลักแกนนำแต่พอให้เพื่อไทยเป็นแกนนำทีนี้ข้อความต่างๆที่ หรือว่าความความผูกมัดอะไรต่างๆของก้าวไกลเนี่ย ก็ต้องถูกยกเลิกก็ต้องเป็นแคนดิเดตของเพื่อไทยเพื่อไทยก็ต้องเป็นคนสร้างเงื่อนไขเองว่าต้องเป็นนโยบายของฉันนะตอนนั้นก็เป็นนโยบายของก้าวไกลอยู่ เนี่ยต้องเปิดใจก่อน เมื่อเรายกให้เขาเป็นคนตั้งเราต้องตามนโยบายของเขา ทีนี้เขาก็เรียกเหมือนกันเขาก็เรียกทุกพรรคมาคุยเหมือนกันฟังว่าจะโหวตจะให้ไหมถ้ายังอยู่กับก้าวไกลเป็นอย่างนี้ก็ได้รับฉันทามติว่าทุกคนไม่เอาก้าวไกลไงแต่ก้าวไกลเนี่ยไปติดก่อนแล้วนะไปติดต่อก่อนเพื่อไทยแล้วนะแต่เขาไม่เอา ก้าวไกลจึงให้เพื่อไทยเนี่ยไปติดต่ออีกทีหนึ่งเพื่อจะมาโหวตเข้าใจยังครับนะ จริงๆแล้วมันต้องจัดตั้ง เพื่อไทยไม่ได้เป็นอะไร เพื่อไทยเขาก็ต้องการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อมาบริหารประเทศและก็ทำนโยบายตรงนี้ให้กับคะแนนเสียงหนึ่งเอ่อเขาเรียกว่าคะแนนเสียงสิบเอ็ดล้านเสียงเนี่ยที่เลือกเพื่อไทยมาเนี่ย ให้มีกินมีใช้ขึ้นมาเนี่ยคำตอบแค่นี้เองนะฮะชัดเจนนะเอาขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเจ้าชายอธิบายตามคำถามนะครับวันนี้ ตอบตามคำถามที่ถามมาครับสวัสดีครับ